สวัสดีครับ มาพอกันอีกแล้วครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ภูมิใจนำเสนอครับ เป็นพม่าครับ นี่ครับ พม่าตี ลีลาดีนะครับ สวยงามครับตัวนี้ สวยงามครับคมพิเศษครับ เบายังร้ายบ่ไรครับ พามาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งครับเดือยกระดังพอดีครับนมๆครับ11 เดือนครับไก่ พร้อมปั๊มพร้อมอันนี้ครับ พร้อมปั๊มพร้อมเลี้ยงครับไก่เบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไก่2 โล 6เลยครับ2 โล 6 2 โล 7ครับงามครับตัวนี้ พามาเบิ่งครับหน้าตาครับ หน้าตาขุนขึ้นครับ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ ถือใจก็กดไลค์กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ พาเบิ่งไก่ตอนเย็นๆอีกหนึ่งตัวครับ กินหญ้ายังมาแรงครับ เบิ่งเลยครับเบิ่งขาเบิ่งแข้งเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ ลักษณะท่าทางครับ ของไก่ครับ ไก่ชนครับ นะครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ ร้อยพอดีครับตัวนี้ สวยงามครับ เบิ่งครับนำขนนำขนครับ ตาครับ ถ่ายตอนเย็นๆครับ หาโมงกลัวๆครับอยากออกมืดๆน้อยๆหนึ่งครับ ออกมืดๆน้อยๆหนึ่ง นั่นครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับพามาเบิ่งไก่ครับไก่ใหม่ๆครับ ไก่ปั๊ม ผ่านยกหนึ่งสองยกเลยครับตัวนี้คัดผ่านครับ ครับพามาเบิ่งครับ เบิ่งขาเบิ่งแข้ง เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ ไผ่หมักอีกหนึ่งตัวด้วยครับ นี่ครับ กินยาครับยามมื้อแลงครับ นี่ครับ กินยาบำรุงครับร่างกาย หน้าเบิ่งตาสลาดครับ นี่ครับ นี่ครับ พามาเบิ่งไก่หนุ่มไก่ใหม่ครับ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ ถ่ายเบิ่งตอนเย็นๆครับ เบิ่งเลยครับ หน้าเบิ่งตาครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขาครับเดือยตุ่มๆครับเดือยกำลังออกครับ ไก่10 11 เดือนครับ เบิ่งตาหลังครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องไผ่มักชื่นชอบไก่ชนครับ ขอฝากไว้อีกหนึ่งตัวด้วยครับเด้อนี่ ฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้องติดตามครับ นี่นะครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ